ท่านี้ทำไมเล่นไม่โดนเลยวะ เฮ้ย ถ้าเล่น Cable Crossover ด้วยท่านี้แล้วไม่โดนอกบน วันนี้โค้ชปูแน่นมีท่าใหม่ๆมานำเสนอครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาสาธิตการฝึกอกส่วนบนด้วยเคเบิลครับผมนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาปวดตับครับ คือเวลาฝึกท่า Cable crossover ที่เป็นอกส่วนบนตรงนี้ครับ ไม่เคยโดนเลยส่วนใหญ่จะโดนไหล่ส่วนหน้าใช่ไหมครับ ซึ่งผมจะบอกงี้ว่าไม่ใช่ความผิดของคุณครับเนื่องจากว่าท่านี้มันโฟกัสได้โคตรยากจริง ๆ ครับดังนั้นการเปลี่ยนองศาของมือของเราจะช่วยทำให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อแต่ละมุมของกล้ามเนื้ออกของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมานำเสนอในท่า Single Arm Cable Crossover ด้วยการคว่ำมือนั่นเองครับ วิธีการครับคือเราจะ ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับผมถอดสิ่งนี้ออกนะครับ handle ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะปรับตัวของเคเบิลขึ้นมาครับผม ให้มีความสูงเท่ากับอกของเรานะครับ เสร็จแล้วประเด็นก็คือเราจะทำการ คว่ำมือ จับตัวของเคเบิลเอาไว้นะครับ ถ้าเราดูแนวของกล้ามเนื้ออกของเราครับผมมันเป็นรูปพัดใช่ไหมครับ ถ้าเราวาดมาในลักษณะนี้ครับ ตัวของกล้ามเนื้ออกทั้งแผงของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของอกส่วนกลางด้านในจะทำงานได้ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเกิดว่าเราหงายมือใช่ไหมครับ จะเป็นในส่วนของจุดเกาะด้านล่างของอกด้านล่างของเราครับผมจะทำงานอ่าลองทำตามดูเนาะนะครับ มันจะเจอว่าตัวของอกล่างเนี่ยทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้อกบนมันทำงานจากการทำท่า Cable crossover ในมุมนี้คือ เราเพียงแค่คว่ำมือและวาดเข้ามาครับ จะทำให้ตัวของอกส่วนบน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของอกส่วนบนด้านในเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพครับ วิธีการคือเราจะกำตัวของเคเบิลเอาไว้นะครับ ล็อกไว้นะครับ จังหวะเตรียมหายใจเข้านะครับ เสร็จแล้ววาดเข้ามาหากึ่งกลางลำตัวบีบหายใจออกนะครับ ใช้วิธีการ touching คือวิธีการเอานิ้วแตะไปที่ตัวของกล้ามเนื้ออกส่วนบนด้านในของเราครับ จะทำให้เราสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อส่วนนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับผมวาดปุ๊บนะครับ การเคลื่อนไหวของคุณจะต้องเนียนมากพอนะครับ ยืดนะครับ stretch ตัวของกล้ามเนื้อ และทำการบีบ นะครับ stretch และ contract บีบอึมนะครับ ผ่อนหายใจเข้านะครับผมและบีบหายใจออก นะครับ ผ่อนหายใจเข้านะครับ และบีบเข้ามา อืมหายใจออกครับ ประเด็นสำคัญคือเราจะไม่ทำการพับแขน ถ้าพับแขนเข้ามาปุ๊บนะครับ ตัวของอกก็ไม่ทำงานแล้วใช่ไหมครับกลายเป็น biceps ที่ทำงานครับ ดังนั้นเราต้องการให้ท่อนแขนของเราวาดเข้ามาทั้งหมด เพื่อให้ตัวของกล้ามเนื้ออกส่วนบนนะผมมันมีการบีบตัวนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำไหวนี่คือจุดกึ่งกลางของร่างกายของเราใช่ไหมครับ ให้คุณวาดตัวของเคเบิลข้ามจุดกึ่งกลางมาอีกนิดนึงปุ๊บแบบนี้นะครับ จะทำให้เกิด peak contraction คือการบีบตัวสูงสุดของกล้ามเนื้อในจุดนี้นั่นเอง วิธีการคือเราจะจับไว้แล้วก็วาดเข้ามาครับ บีบปึ้ม ผ่อนหายใจเข้ายืดอกรับนะครับบีบหายใจออก ผ่อนหายใจเข้านะครับยืดอกรับไว้นะและบีบหายใจออกเพราะถ้าเกิดว่าคุณห่อไหล่แล้ววาด ก็โดนเหมือนกันแต่ว่าไหล่หน้าจะทำงานค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นคือพยายามยืดอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็วาด คุณรู้สึกถึงการทำงานของอกที่ดีกว่านะครับพอคุณทำครบจำนวนแล้วคืออยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับให้เปลี่ยนฝั่งจับ ฟึบและหันวาด ครับแตะแล้ววาด อืมอย่างโดนนะบอกเลยครับใครที่โฟกัสตัวของอกส่วนบนด้วยท่า Cable Crossover ไม่ได้ครับแนะนำเลยว่าท่านี้นะครับ คุณจะเล่นแบบโดนแบบสุดๆเลยครับผมแต่ยังไงก็ตามครับนี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นคุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ